เรามาดูกันนะคะว่าแบบ
ภาพยังไม่ขึ้นมาเลย
บุคคลที่ทำกับข้าวไม่เป็น ภาพยังไม่ขึ้นหรอ
อืม
เหมือนได้ยินเสียงตัวเองแล้วอะมันมาแล้วใช่ปะ เย้ มานะคะต่อไปนะสำหรับคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นอย่างพิมพ์นะคะดูสิ ว่า มันจะยากขนาดไหนกันเชียว ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเมื่อกี้แอบดูเทียทำจำได้แล้วว่าต้องใส่อะไรบ้าง
นี่ไงมีกันไกลมีกันไกล
อย่างแรกกะทิผง
แล้วมันภาพมันยังไม่มาอยู่
ขอกรรไกรหน่อยดิ เขาบอกว่ามาแล้วอะ
ภาพมายังมาแล้วเหรอ
นี่อย่างแรกนะคะกะทิผง เย้ เทลงไปเลยอันนี้ Amazing มากเห็นแล้วตื่นเต้นมากไม่เคยเห็นกะทิแบบผงมาก่อน หน้าตาตอนนี้คือแบบหวาดเสียวมากนะทุกคนทำกับข้าวแบบไลฟ์ครั้งแรกในชีวิต
โอเคมาละ
ดิฉันจะได้แต่งงานไหมคะคนทั้งประเทศรู้แล้วว่าทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย
กลับมาแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
<laughs> รอบที่3นะคะเจอกัน
รอบที่สามนะคะ ฝาก CF กันด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าจะบอกว่าราคานี้มันแบบมันดีมากจริงๆแล้วมันอร่อยมากๆเลย
เฮ้ยหอมมาก เฮ้ยมันปุดปุดปุดเลยอ่ะพี่เทพทำ
ใช่ไม่มันแบบมันร้อนไป
แล้วก็น้ำซอสใช่ไหม
อย่า
ต่อไปนะคะใส่น้ำซอสทุกคนถุงใหญ่ ปิ้ว อุ๊ยอันนี้คือสูตรลับของเขานะแอบถามเขาก็จะไม่บอกนะคะเพราะว่า เป็นอันนี้ทำให้รสของก๋วยเตี๋ยวเรือมันมาเลยบอกเลยเนี่ยทุกคนมันกลายเป็นซุปดำไปแล้วอะกรี๊ด รู้สึก feeling แบบเป็นผู้หญิงทำกับข้าวเป็นขึ้นมาทันทีอะฉันทำน้ำซุปเป็นนะทุกคนว่าไป
ความเผ็ดมันแบบพอดีมากเลยเนาะ
ใช่มันไม่เผ็ดเกินอะ
มันแบบพอดีมากๆเลย
คุณพ่อคุณแม่ค่ะทำกับข้าวเป็นแล้วนะคะ พ่อแม่ต้องภูมิใจ ภูมิใจยิ่งกว่าเรียนจบอีก ไม่เคยทำกับข้าวให้พ่อแม่กินเลยยู
จริงปะเนี่ย
เพราะว่าทำไม่ได้มันไม่อร่อย พิมอะเคยทำข้าวผัดทุกคนแล้วพิมเหมือนใส่ซีอิ๊วเยอะไปอะก็คือกินไม่ได้นะแต่ต้องกินเพราะเสียดายอะแบบเค็มมากนี่ก็มาลุ้นกันนะคะว่าแบบ มันจะดื้อไหม ว้ายตื่นเต้นอะ
เทไปครบหนึ่งขวดหรือเปล่า
<laughs> ครบแล้ว
อ๋อเส้นบะหมี่ก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ อันนี้ก็จะใส่ อันนี้จะให้ FC กินหรือจะกินเอง
กินเองอ่ะ
โอเค
อุ้ย โอ้ยโอเคโอเคแบ่งกันก็ได้แบ่งกันก็ได้เนี่ยบอกแล้วว่าอร่อยมากจริงๆทุกคน
ให้ FC กิน
ยังให้ใส่อะไรบ้างหมู
ใส่ใจ
ใส่ใจ สุก
อร่อยละ
ต้องถามพิมจิก่อนว่าทำเป็นหรือเปล่า
อร่อยคืออันนี้เราไม่ได้ปรุงเองไงเรามั่นใจว่ามันอร่อยเพราะว่าเลอรสอะเขาปรุงมาอร่อยแล้ว
มาก
จิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะคอมเมนต์ปักหมุดไว้แล้วอันแรกเลย ที่มันเขียนว่าแอดเลอรส ซูเปอร์ อินเตอร์ฟู้ดนี่ก็ superfood ใหญ่เลยอะรู้สึกตัวเองจะเป็นซูเปอร์แมนแล้วทำกับข้าวเป็นเนี่ย
ไม่น่าใส่สีขาวเลยอ่ะ
ช่วยด้วย
ทำไมฉันทำแบบนี
นี่ใส่ห้มูใส่ตับด้วย เพราะว่าแฟนคลับน่าจะกิน
โอ๊ย ไม่น่าใส่สีขาวเลยอ่ะ
หมูตุ๋น โอ้ยอันนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆเลยเสียดายไม่กินเนื้อ
เมื่อกี้เส้นก็เกือบหลุดออกมาจากปากแล้วเมื่อกี้เห็นปะ
อะไรนะ
เส้นเกือบจะหลุดออกมาจากปากแล้วอะ
<laughs>
Happen make it bowl so delicious so good อร่อยมากเลยทุกคน
แล้วก็อันนี้นะคะคือเส้น
รีบเลยค่ะ 350 บาทนะคะซื้อ10แถม 1นั่นก็คือแบบว่า
บะหมี่ ญี่ปุ่น
ในราคา350 บาทก็คือ 5 วันอะ
เก่งจังเลยอะฮะ
วันละ2มื้ออะ
จริงๆมือละแบบ30กว่าบาทนี่คือแบบราคาน่ารักมากๆ
ถูกมากเลยอะ 35 บาทต่อมื้อทุกคนเอาดีๆคิดกันดีๆนะ
ต้องซื้อแล้วไม่ต้องคิดแล้ววันนี้ F เลยนะคะ350 บาท 11ซองถูกมาก
ใช่ CF ไปเลย จ้องแล้วนะ จ้องแล้วนะ
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะบอกเลย <laughs>
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะแต่เส้นบะหมี่อ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อุ้ยจริงๆอ่ะ น้องๆที่อยู่หอก็คือทำได้เลยนะเวลาอยู่หอใช่ป่ะเขาจะมีแบบบางคนมีแค่หม้อหุงข้าวใช่ป่ะ
มัน
อะไรคะ เวฟไมโครเวฟก็ได้
ไมโครเวฟไว้แล้วโอ้โหเลิศ
ใส่ไมโครเวฟเพราะว่าคือให้แค่น้ำเดือดอะ
ใช่
นอกนั้นก็โอเคแล้วเพราะว่าเส้นอะมันเดือดเร็วมากเส้นมันนิ่มเร็วมากนะคะใครที่มีไมโครเวฟนะก็เอาน้ำร้อนใส่เอาน้ำใส่ไมโครเวฟใช่ป่ะแล้วก็
จริง เฮ้ยมี
ปรุงเลย
100ห่อเหรอ
100 ห่อเลยเหรอ
สั่งแล้วเหรอ CF ยัง CF ยังจะได้กดดิ่งดิ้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 ง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นเด็กหออ่ะเขาชอบแบบลง TikTok ใช่ป่ะเขาจะมีแบบหม้อหุงข้าวอ่ะแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ทำในหม้อหุงข้าวก็ได้
จริง
ง่ายมากแต่นี่คืออาหารลดน้ำหนักเลยนะคือต่อไปนี้นะพี่จะกินเป็นข้าวเย็น คุมอาหารแล้วหนึ่ง เพราะมันมีแคลอรี่บอกก๋วยเตี๋ยวข้างนอกมันไม่มีแคลบอกอ่ะ อุ้ยเสร็จแล้ว
อันนี้คือเทียมาเพื่อกินอ่ะ
เก่งมาก ได้ปะคือได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค เฮียขนาดนั้นดิ
เริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลยเลย
มันค่อยๆอุ้ยเห็นไหมล่ะฉันทำกับข้าวไม่เป็น เฮ้ยแต่เราเทไม่กระเด็นนะ <laughs> หลังจากวันนี้ไปนะคะเรียกว่าเชฟพิมพ์
เชฟมือเก่งมาก ใส่นี้ด้วย
อันนี้ด้วยกระเทียมเจียว
ใช่
เฮ้ยเหงื่อออกเลยอ่ะทุกคนมันเครียดจริงนะเนี่ยไม่เคยทำกับข้าวออกสื่อมาก่อนเลยอ่ะ เชฟพิมพ์
ใส่ใบโหระพาด้วยนะจ๊ะ
ทำเป็นโปรละ
professional มากเลยทุกคนดู
แล้วก็
มันเหมือนไปซื้อที่ร้านอะ
เฮ้ยภูมิใจในตัวเองอ่ะเก่งมากเลยไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้แต่ว่าไม่เหลือช้อนแล้วอะ
เก่งไหมอะ รอด ไม่เหลือช้อน อ่ะ
อันนี้เราจะให้แฟนคลับหรือเราจะกินเอง
จะกินกันจริงใช่ปะ
เอ้ย
มา
อ่ะช้อนนี้ให้ เดี๋ยวเรา
เราจะแบ่งกันยังไง
จะซาวเสียงนะคะ
มาชิมกันเลย
ขอตัว
ออกกล้องชิมเลย ไม่ใส่ผักอะไรไม่ทันแล้วใส่ผักเยอะหมด
แทน
เอาไม่กินแล้ว
อ่ะงั้นเรากินกันเองก็ได้
เออ
เนี่ยอยากชิมเส้นหมี่เหลืองอ่ะ
สรุป FC ไม่กินแล้ว
อันนี้คือบะหมี่ญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวพิมจะชิมแล้วเดี๋ยวพิมจะบอกว่าเส้นมันเป็นยังไง แต่ว่าชอบกินวุ้นเส้นมากเพราะว่าวุ้นเส้นคริสตัลอันเนี้ยมันเป็นวุ้นเส้นที่ใหญ่ทุกคนมันแบบเฮ้ยฉันกินแล้วอิ่มชัวร์
โอ้ กินกับส้อมดีกว่ามันจะได้แบบง่าย
ว้ายกระเด็นมากทุกคนเวลาแบบ กินก๋วยเตี๋ยวอะความอรรถรสหนึ่งก็คือแบบกระเด็น
เรากินกันจริงจังเราก็ลืมนะคะทุกคนมันมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะอย่าลืมกันนะคะซื้อ10แถม1ราคาเพียงแค่350 บาทส่งฟรีนะคะมีทั้งหมด4เส้นนะคะทุกคนเราปังไม่ไหวฝากซื้อกันด้วยนะคะเราจะได้กินเราจะได้ทานกันต่อ
อุ้ย อุ้ยเส้นอันนี้อร่อยมากเลยอะ
อุ้ย
ทุกคนอันนี้ที่พิมพ์กินอยู่นะคะมันคือบะหมี่ญี่ปุ่น จะบอกว่าเส้นอะมันไม่เหมือนบะหมี่ทั่วไปที่แบบว่ามันเหนียวมันนุ่มอะเปลี่ยนชามได้ไหมอะ
ไหนชิมหน่อย ร้อนร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อุ้ย
อร่อยไหม เส้นมันอร่อยอะ
อร่อยนะ
หวานไหมหวานไหม
ปรุงถูกไหมเนี่ย
ทำไมอะ อร่อย อุ้ยทุกคนอาพิมพ์ได้2เส้นแล้วถ้าเป็นพิมพ์ซื้อนะพิมพ์จะซื้อบะหมี่เหลืองเอ้ยบะหมี่ญี่ปุ่นกับเส้นวุ้นเส้นคริสตัลนะคะอันนี้นะก็ อย่าลืมนะคะโปรโมชั่น10แถม1นะทุกคน350 บาทส่งฟรีนะคือโหยแบบคือคุ้มมากแล้วโปรโมชั่นนี้นะคะใครนะคะที่อยากทานนะคะอยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน F เลยตอนนี้นะคะที่ LINE แอดที่ปักไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะเลอรสอินเตอร์ฟูเติม S นะคะ
ใช่ทุกคนจะบอกว่าเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่เนี่ยจริงๆอะถ้าเกิดว่าเรากินอะมันทำให้มันจะย่อยอาหารได้เร็วกว่า
จริงเหรอ
กินเส้นบะหมี่เหลืองใช่จริงๆเนี่ยกินตอนเที่ยงนี่กินตอนเที่ยงอะ
เฮ้ยในความรู้ใหม่
ไม่ถึง2 ชั่วโมงก็คือแบบหิวแล้ว จริงๆ
อร่อยอ่ะ
อยู่ตลอดเวลาจริงๆ
อย่าลืมนะคะมาเดี๋ยวจะบอกทวนอีกทีว่าเรามีเส้นอะไรบ้างเลอรสก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปนะคะเราจะมีวุ้นเส้นคริสตัลนะคะบะหมี่ญี่ปุ่นคืออันนี้ก็คือเหนียวนุ่มมากทุกคนแล้วก็เส้นเล็กนะคะที่เทียกินอยู่แล้วก็มีเส้นหมี่นะคะมีทั้งหมด4เส้นนะรสชาติแบบเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่เส้นนะคะใครนะคะที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือ lover นะคะต้องมีติดบ้านเพราะว่าบอกเลยว่ามันไม่เหมือนแบบ
อุ้ยกินหมดแล้วอ่ะ
มันไม่เหมือนว้าย <laughs> มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ
กินหมดแล้วอ่ะ
ที่แบบว่าสมมุติเรามี perception ว่าแบบกึ่งสำเร็จรูปแบบมันต้องรสชาติปลอมๆแน่เลย นี่เหมือนมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่บ้านนะคะทุกคนก็คือทำง่ายมากทำกับข้าวไม่เป็นอย่างพิมพ์เมื่อกี้ก็คือเป็นเชฟพิมพ์แล้วนะซื้อเลยค่ะทุกคน10แถม1นะคะ35ไม่ใช่35 350 บาทเท่านั้น10แถม1 35 บาทเดี๋ยวบาท <laughs> ทำเองไม่เป็นก้อนแน่นอนกินง่ายกินง่ายสุดๆนี่เส้นบะหมี่ส้มอ้าวหมดแล้วเหรอที่อยู่กินอ่ะเมื่อกี้มันคืออันไหนอ่ะสีส้มอ่ะ
กินต่อ เส้นหมี่เอ้ยเส้นเล็ก
นี่เส้นเล็กเส้นเล็กนะเป็นเส้นที่แบบคนที่สั่งก๋วยเตี๋ยวกลับมากินที่บ้านนะมีปัญหาที่สุดแล้วเพราะว่าสั่งกลับมาแล้วมันจะเป็นก้อนใช่ปะเราก็แก้ปัญหาโดยที่แบบทำเองเลยค่ะ
ทำเองเลยจ้า
ฉันเป็นเชฟเส้นเล็กสำหรับใครนะคะที่แบบว่าชอบกิน <laughs> นี่ไงตัวแก้ปัญหาทุกอย่าง
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มในราคาแค่ 35 บาทคือปังไม่ไหวเลยปังไม่ไหวจริงๆทุกคนจะบอกว่า
ช่วยขายหน่อยขอกินบ้างมันอร่อยอ่ะ <laughs> ฝรั่งช่วยขายหน่อย
อิ่มแล้วอ่ะจริงๆคือแบบมันเลิศจริงๆอ่ะซองเดียวก็คือ35บาทแต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะก็คือ10แถม1ราคาเพียงแค่350บาทแกต้องซื้อต้องลองนะคะมันอร่อยจริงๆมันเหมือนกับว่าเราไปซื้อที่ร้านเลยอ่ะ
แล้วมันเผ็ด
แต่ว่าเราทำเองเราสามารถไปอวดเพื่อนแบบว่าเอ้ยดูฉันมีแบบฝีมือแบบอ่ะ
ใช่ ฉันทำกับข้าวเป็น
ฉันเป็นแบบแม่ค้าแบบก๋วยเตี๋ยวเรือฉันทำได้จริงๆก็คือแบบโอ้โหฉีกซองนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บทำได้ในเวลาไม่ถึง
สั่งซื้อได้ที่
2 นาทีก็คือแบบอ่ะเหมือน professional เลยจบ
สั่งซื้อ มีคนถามว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน <laughs> ไลน์แอดฝากอยู่ที่คอมเมนต์นะคะ
ได้ละ อ๋อหมายถึงแบบนึกว่าถามมาในห้างก็เลยแบบ
พินไว้เลย เลอรสอินเตอร์ฟู้ดเติม S นะคะถ้าทักในพันถ้าทักมาในเพจมิสแกนอ่ะมันจะไม่ได้ออเดอร์นะทุกคนเส้นของเลอรสนะคะมันเป็นวุ้นเส้นคริสตัลทุกคนแคลอรี่มันน้อยน้อยที่สุดในบรรดาอันนี้แล้วนะแล้วก็เส้นมันใหญ่มากแบบซูม
เลิก
เนี่ยเส้นมันไม่ใช่แบบเส้นวุ้นเส้นแบบ วุ้นเส้นทั่วไปอ่ะมันเป็นวุ้นเส้นแบบพรีเมียมอ่ะทุกคนในราคาแบบ
มันเหมือนเส้นหมี่
10 ซอง
ไอ้ยไม่เหมือนเส้นเล็ก
11 ซอง350 บาทเท่านั้นนะคะ
ชอบสลวน
เฮ้ยมันอร่อยมากอ่ะ
อืม
อร่อยแค่ไหนอะฝรั่งขึ้นซองสองเอ้ยสองชามที่สองแล้วอะทุกคน
เส้นบะหมี่เหลืองก็อร่อยมาก เส้นบะหมี่เหลืองคือแบบ
แล้วมันไม่ใช่บะหมี่เหลืองทั่วไปอะมันเหนียวอะ
มันเป็นบะหมี่เหลืองญี่ปุ่นนะดิ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ
มันไม่แบบทั่วไป คือทุกอย่างมันไม่ทั่วไปอ่ะทุกคน มันแบบมันคุ้มค่าเกินราคามาก 350 บาทไม่ต้องคิดเยอะทุกคน F เอาจริงๆนะบางทีนะ ซื้อข้าวกินอ่ะบางมื้อแพงกว่า 350อย่างนี่ได้ 11 ซองอ่ะต้องซื้อแล้ว
อยาก F ด้วยอ่ะ
ส่งฟรีด้วยนะ
ขอ F หน่อยได้ไหมคะต้องไม่มีโค้ดใช่ไหมหนูแค่ CF ค่ะ ใช่ป่ะคะ CF จะซื้อด้วยไง
หืม ไลน์แอด
อ๋อต้อง add ได้ เมื่อกี้พิมพ์ไปแล้ว CF
แม่ซื้อให้หน่อย
<laughs> ซื้อเองทุกคนมันอร่อย
พ่อแม่ดูอยู่ พ่อแม่หนูอยากกินวุ้นเส้นคริสตัลฝาก F หน่อยนะ เดี๋ยวหนูโอนเงินให้
ซื้อจริงนะ น่าซื้อละ
<laughs> สั่งกี่ซองสั่งรสอะไรมั่งอย่าลืมเลือกเส้นด้วยนะ แต่ถ้าใครเลือกไม่ถูกนะเลอโรเขาก็จะจัดเซตให้แบบว่าคาๆกันไปให้เลย แล้วก็ ถ้าลองเสร็จแล้วก็แบบติดใจก็กลับมาซื้อต่อได้ใช
กลับมาสั่งซื้ออีกได้
่ แล้วก็ เดี๋ยวแต่ว่าในถ้าสมมติซื้อนอกไลฟ์ก็คือไม่มีโปรโมชั่นแล้วเนาะเพราะฉะนั้นต้อง F
ปิดไลฟ์ปุ๊บก็คือไม่มีโปรโมชั่นแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะทุกคน อ๋อใครที่แบบกินเผ็ดไม่ได้อ่ะอันนี้คือเผ็ดพอดีมากพี่มันกินเผ็ดไม่ได้ กินส้มตำไม่ใส่พริก แต่อันนี้คือ แซ่บนัว อร่อย ไม่ทรมานเห็นปะยังไม่ได้กินน้ำเลย อร่อย ฝรั่งคือกินหมดไปสองแล้วว่ายังกินไม่หมดเลยขอกินก่อน
จริง อร่อยมากเลยทุกคน
ฝรั่งช่วยขายหน่อย
CF กันแล้วหน่อยทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเทียพิมพ์นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษปิดไลฟ์ปุ๊บก็คือ ไม่มีแล้วนะ
เส้นเหนียวมาก
หมดสิทธิ์แล้วนะทุกคน มันคือ flash sale เฉพาะไลฟ์สดวันนี้เท่านั้น ซื้อ 10 แถม 1 เอาไหนบอกจะกิน
<laughs> อยากเชียร์วุ้นเส้นอ่ะ
ซื้อ 10 แถม 1 นะคะ ราคาเพียงแค่ 350 บาทส่งฟรี อย่าลืม add ไลน์ด้วยนะคะ เราปักหมุดเป็นคอมเมนต์แล้วนะคะ add ไลน์ไปเลยค่ะ เพราะว่าเทียการันตีได้เลยว่า อร่อยแน่นอน
อุ้ยอร่อยจริง
อร่อยแน่นอนไม่ได้งอนะคะ ไม่ได้ตอหลอนะคะ คือ so good จริงๆ so good จริงๆเรื่องอะ
เซ็นเซอร์แบบเซ็นเซอร์ด้วยตัวเอง
ใช่
อร่อยมาก
อุ๊ยอยากกินผักบุ้งอ่ะ เห็นของกินแล้วคือแบบเลิกไม่ได้จริงๆอะ
โอ้ยรสเหนียว
เลิกไม่ได้จริงๆอะ มันอร่อยมากอ่ะ
สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาไม่ต้องงงนะคะ ว่าพิมพ์กับเทียทำอะไรตอนนี้พิมพ์กับเทียกำลัง
กิน
กินอยู่ เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จเอ้ยไม่ใช่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปที่ทำไปนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนคือมันทำแป๊บเดียวแล้วเสร็จแล้วอะคือมันเสร็จตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วไม่ถึง5
ใช
นาทีก็คือเสร็จเลยสมมุติใครนะคะที่แบบว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
่
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากลองทำเองที่บ้านหรือรู้สึกว่าเวลาสั่งมาแล้วมันแบบกลับมาแล้วขี้เกียจอุ่นร้อนไม่พออยากทำเองให้มันจบๆเลยก็คือนี่คือคำตอบค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ
อืม
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปใส่น้ำร้อนใส่
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงต่างๆใส่เครื่องที่เราอยากทาน
ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์อะไร
แป๊บเดียวเสร็จเลยใส่เส้นเสร็จเลยแล้วก็เส้นของเขาทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด4เส้นมีวุ้นเส้นคริสตัลที่พิมพ์ชอบมากๆเพราะว่าเส้นมันใหญ่มันหนามากนะคะแล้วก็บะหมี่ญี่ปุ่นที่แบบว่า
เส้นหมี่
import มาจากญี่ปุ่นเลยทุกคนเส้นมันเหนียวหนึบแบบกินแล้วแบบยังเคี้ยวได้ไม่ใช่กินแล้วหายไปเลยอะมันแบบมันนุ่มมันอร่อยมากๆแล้วก็เส้นเล็กเป็นไง
กินแล้วแบบหายกินแล้วแบบหายได้เป็นยังไงวะ
หายได้คือแบบมันร่วนไงมันร่วนมันไม่เหนียวอ่ะแบบกินแล้วแบบยังไม่ทันเคี้ยวแล้วละลายอ่ะมันไม่อิ่มอ่ะแต่แบบเนี้ยมันอิ่มมากเส้นมันเหนียวมันนุ่มแล้วก็เส้นเล็กอร่อยไหม
แบบ อ๋อมันละลาย ใช่ อร่อยมากเอาจริงๆนะคือ favorite ของเทียเลย
โอเคเส้นเล็กคือ favorite แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะก็คือเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเลเวอร์นี่ก็คือ happy มากมีทุกเส้นเลยนะคะแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ทั้งหมดนะคะ10ซองแถม1ในราคา350บาทเท่านั้นไม่พอทุกคน350จริงๆเพราะว่าส่งฟรีด้วย add ไลน์นะคะเลอรสอินเตอร์ฟู้ดเติม S นะคะแล้วก็ สั่งเลยอย่าลืมเลือกรสด้วยนะแต่ว่าถ้าสมมติเลือกไม่ได้อยากลองทุกรสเลยเดี๋ยวเราก็จะจัดเซตไปให้นะคะเพราะฉะนั้น add ไลน์ค่ะสั่งเลยไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าโปรโมชั่นมีแค่ไลฟ์นี้เท่านั้นบอกว่ามาจากมิสแกรนด์ด้วยนะ
ลองไปเลย ลองไปเลย
เลอรสนะคะ
ลองไปเลยเลย ไม่ได้ ไม่มันอร่อยอ่ะคือแบบไม่อยากพูดอ่ะอยากกินเฉยๆอ่ะอยากนั่งกินเฉยๆอ่ะ เป็นกำลังใจให้ อ่ะพูดต่อแสดงว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ ใครที่ไม่อยากใส่กะทิเราก็สามารถเอาออกได้
แต่ว่ามันจะไม่นัวเท่าแบบ 100% ปะ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบควบคุมน้ำหนักอ่ะก็เพิ่มน้ำได้เพิ่มน้ำได้เอากะทิออกไปได้แล้วก็กินเส้นหมี่
อ๋อเค
กับเส้นเล็กคือแบบ ลดน้ำหนักเลยจ้าใส่ผักนัวๆเยอะๆไปเลย
เออแล้วก็ เรื่องน้ำซุปอะทุกคนไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเตรียมแบบน้ำปลาน้ำพริก
ใช่มันครบทุกอย่างอ่ะคือความ
น้ำตาลทุกอย่างก็คือ2ซองเนี้ยที่เขาคิดมาให้อ่ะก็คืออร่อยแล้วทุกคนเขาปรุงมาให้แล้ว
ครบไปหมดเลย รสชาติคือ เค็มหวานเผ็ด ครบทุกอย่างเลย
นัว ใช้คำว่านัวเลย อร่อยมาก หยุดกินไม่ได้เลยอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนเอฟแบบ
F กันยัง F กันยัง
แต่ถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากกินนะคะทนไม่ไหวเห็นพิมพ์กระเทียกินแล้วแบบอร่อยมากลองถามแอดมินดูนะว่าส่งแกร็บไปที่บ้านตอนนี้ได้ไหมคะ
จริงอุ๊ย
หืม
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ
เนี่ยพอพิมพ์กินอะทุกอย่างเงียบหมดเลยมั้งไม่กินละ
<laughs> เน้นกินไม่เป็นไรนี่ไงเราจะให้ทุกคนรู้ว่าแบบมันอร่อยจริงๆอ่ะคือมันอร่อยจนแบบว่ามันกินไม่หยุดอ่ะจริงๆทุกคน
มาเผื่อใครกำลังเลือกไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะชวนดูทั้งหมดนะคะทุกเส้นที่เรามีตอนนี้ก็คือค่ะแกะได้
มันไกลอยู่เนี่ย
อ่ะ มีเส้นหมี่ที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวให้ดูเส้นหมี่ดีกว่า
จะทำเหรอ
ทำแจกแฟนคลับก็ได้นะ
เขาบอกว่าไม่กินผักใช่ปะ เอา
ฮะไม่ใส่ผักเทียทำกลาง อันนี้คือเส้นหมี่นะคะที่เราจะทำให้แฟนคลับกิน
เขาเน้นกิน
ค่ะแต่ถ้วยหมด <laughs> มาขอน้ำหน่อย
ถ้วยหมดกินในหม้อเลย
ขอน้ำหน่อย นี่นะคะเชฟพิมพ์ โปรดเรียก
เริ่ม เริ่มเลย
จบไลฟ์นี้นะคะโปรดเรียกหนูว่าเชฟพิมพ์กลับบ้านไปจะให้พ่อแม่เรียกว่าเชฟพิมพ์
คือแบบเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวได้เลยอ่ะ
คุกกี้เดินมาก็ต้องเห่าว่าเชฟพิมพ์ จะมาเห่าแบบหมาธรรมดาไม่ได้ นะคะคุกกี้สมมติสำหรับใครที่ไม่ได้ follow พิมพ์นะคุกกี้คือหมาชิวาว่าของพิมพ์นะคะที่พิมพ์สั่งแล้วเขาก็จะทำหมดจะให้เรียกว่าเชฟพิมพ์ชีก็จะทำเชื่อเลยเดี๋ยวกลับบ้านไปถ่ายคลิปให้ดู ว่าคุกกี้เรียกพิมพ์ว่าเชฟพิมพ์ไปเรื่อยเลยดูดิ
ฟินแล้วอ่ะ
แก้เขินไงทุกคนคนมันทำกับข้าวไม่เป็นน่ะ
ฟินแล้วอ่ะ
เนี่ยง่ายมากนี่คือแบบเริ่มโปรแล้วนะ เป็น top chef ละ สามารถแบบ มิชลินสตาร์
เปิดร้านแล้วอ่ะ ต้องเปิดร้านแล้วแหละ
ก๋วยเตี๋ยว by พิมจินะคะนี่คือแบบทำขนาดนี้ได้มิชลินสตาร์เลยนะ
เริ่มเลย
ยังไม่ร้อนอะ
กะทิใส่ไปเลยร้อนแล้วร้อนแล้ว
กะทิ
กะทิฮิสเมเลเก ใส่ซองกะทิ
ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ห่วงอ่ะ ห่วงอะแบบเฮ้ย ของข้า
อ่ะฝากทำหน่อยหิว
แล้วไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเรา จะฆ่าฉันแล้วเหรอ
อันนี้อันใหม่
ฆ่าฉันแล้วเหรอ
ให้เทียทำมากนะทุกคนขอทานบ้างมันอร่อยอ่ะ
โอเค ขั้นตอนถัดไปนะคะ
ในหนึ่งซองมีอะไรบ้างจ๊ะ
ในหนึ่งซองมีอะไรไหม
ในหนึ่งซองมีกะทิ
มีสี่ซองนะ
มีน้ำซอสนะคะแล้วก็มีพริก
มีพริกปรุงแล้วก็
ปรุง แต่ว่ามันต้องใส่ทุกอันรวมกันอ่ะเพราะว่ารสชาติมันจะนัวมากๆ
มีซอสเครื่องเทศนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมเจียวที่เราจะปรุงตอนทีหลังนะคะ เอียเนี่ยแล้วสีมันก็จะเปลี่ยน
ดูไม่ได้ใส่ยูใส่กระเทียมเจียวให้ไอ้มันเนี่ย
มันจะเปลี่ยนทันทีเลย นั่นจะใส่อยู่นะ สีก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะ
อันนี้ก็คือแบบน้ำซุปไอ้นี่มาละก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นสิ่งที่ทำเองที่บ้านไม่ได้อ่ะนี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าวิธีทำก๋วยเตี๋ยวเรือทำยังไงอ่ะ
ใช่ กี้ซองไหนอะ
นี่อยู่นี่ นี่น้ำซอส
ไม่ใส่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่อยู่ใส่สีเหลืองไป
ไม่แล้วหมี่อ๋อแล้วเส้นหมี่อยู่ไหนอะ
เส้นมีอยู่นี่ อยู่ในถุงนี่เอาออกมาแล้วนี่ไง
เอา อ๋อ
เป็นงูกัดตายแล้วทุกคนกัดพิมพ์ด้วยเนี่ย
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วอ่ะเนี่ยอุ้ยนี่คือพริกเลยนะ
ง่ายมาก
พริก กับเครื่องเทศขอบคุณนะคะ
ขอลูกชิ้นเยอะๆเลยนะชามนี้
ได้ค่ะ
กินเนื้อกันไหมอ่ะ ไม่กินเนื้อ
เอาลูกใช่ไหมหมูใช่ไหมหมู หมู หมูโอ้ยน้ำมันเดือดมากเลยอะโอ้ my god ซื้อ
ไลฟ์ตัดนะคะถ้าไลฟ์ตัดไม่ต้องสงสัยนะทุกคนไฟไหม้
ลูกชิ้นลูกชิ้นกี่ลูกดีคะ20ไหมคะเดี๋ยวคิดราคาเพิ่มนะ
ทุกคนอีกแป๊บเดียวอ่ะ
เอาไม่เอาผักนี่
อีกแป๊บเดียวมันจะจบแล้วว่าชั่วโมงเดียวผ่านไปเร็วมากเลยอะทำก๋วยเตี๋ยวได้4ชามแล้วว่าแป๊บเดียวเองอะทุกค่นอย่าลืมนะคะวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะเลอรสนะคะก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะคะทุกคน10แถม 1 นะคะ
ใช อุ้ยใส่ผักอีกแล้ว
สามารถค้าเส้นตามที่เราชอบก็ได้หรือว่าเลือกอันเดียวอย่างพิมพ์อย่างพิมพ์สั่งแค่วุ้นเส้นแบนนะคะคริสตัลอย่างเดียว11ซองเลย350 บาทเท่านั้นนะคะฟรีค่าส่งด้วยแล้วก็
นัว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 
add ไลน์นะคะเลอรสอินเตอร์ฟู้ด จิ้มที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยอินเตอร์ฟู้ดเติม S นะคะจิ้มได้เลยจุ๊บแล้วก็บอกเลยว่ามาจากมิสแกรนด์นะคะมาสั่งโปร10แถม1นะคะแล้วก็เลือกเส้นได้เลยหรือถ้าเลือกไม่ได้อยากให้เลอรสจัดเซตให้นะคะเขาก็จะจัดให้เลย mix ไปเลยแล้วก็ถ้าติดใจก็มาสั่งซ้ำได้นะคะ
นี่ก็คือเส้นหมี่ใช่ปะเส้นเล็กเส้นหมี่นี่คือเส้นห่มี่
ใช
เส้นหมี่ต้มนานนิดนึง
เส้นหมี่ต้องต้มนาน
เอาเส้นหมี่ต้องต้มนานนิดนึง
นาทีเดียวนานนี่คือแบบไม่ใช่5นาทีนะคุณนาทีเดียว
ใช่ นาทีเดียวเองอ่ะ ต้องใส่น้ำต้องใส่น้ำพออ๋อไม่เพราะเราใส่เนื้อเยอะ
อร่อยมาก
อิ่มแล้วอ่ะคือกินไปแบบสองชามแบบสามารถกินต่อได้อ่ะแต่ก็ไม่ควรแต่มันอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก พิมเป็นคนติดน้ำซุปมากทุกคนเวลากินก๋วยเตี๋ยวจะกินน้ำซุปหมดนี่ก็คือน้ำซุปจะหมดแล้วขอกินน้ำซุปก่อน
อร่อยจริง ใช่ จริง
เพราะมันอร่อยมากทุกคนนี่ไม่ปรุงเลยนะปกติจะแบบเป็นคนที่ไม่สามารถกินก๋วยเตี๋ยวโดยที่ไม่ปรุงได้อะอันนี้คือแบบ
ๆมันครบทุกอย่างจริงๆอ่ะทุกคน
เป็นหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงที่กินแล้วอร่อยมาก
35 บาทก็คือจบ จบไปเลย อร่อยมากก็จริงๆเราก็แบบ
เราซื้อในไลน์นี้ถูกกว่า35 บาทด้วย
ใช่
ทุกคนไม่ถึง1ชั่วโมงอ่ะพิมกับเทียทำก๋วยเตี๋ยวด้วยตัวเองไปแล้ว 4-5 ชามแล้วอ่ะ
ห้าชามใช่ไหม My God มันแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ
ง่ายมากไม่คิดว่าการทำก๋วยเตี๋ยวจะง่ายขนาดนี้นะคะใครที่อยากทำก๋วยเตี๋ยวง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะที่บ้านมีหม้อมีน้ำร้อนแค่นั้นก็พอนะอย่าลืมนะคะก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะทุกคนมีทั้งหมด4เส้นวุ้นเส้นคริสตัลนะคะบะหมี่ญี่ปุ่นที่ import มาจากญี่ปุ่นเลยเส้นเล็กนะคะแล้วก็เส้นหมี่สำหรับสายแบบก๋วยเตี๋ยว lover ยังไงก็ต้องสั่งนะคะทั้งหมดเนี้ยก็คือ10แถม1ในราคา350 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยทุกคนเสร็จแล้วยังขายโปรไม่เสร็จเลยก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หนีบอ่ะ
ใช้ที่หนีบดีกว่าเนาะ มาซาเดกาดาซา โซอร่อย
มีเพลงอีกแล้ว
มันอร่อย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไม่กระเด็นนะไม่กระเด็น อย่ากลัวอย่ากลัวนะเต้าฉันกลัว อุ๊ยลูกเยอะจังเลย <laughs> ขอโทษนะใส่ผักบุ้งประมาณ2 ชิ้น
นี่อาชาซ่อม
เอาแคบหมูไหมคะ คิดเพิ่มนะคะ เลอะ <laughs> น่ากินขอกินแทนได้ปะ
อร่อยมาก
ท่านผู้ชมคะ
มารับเร็วมารับเร็ว
มารับเลยค่ะ
นี่ทุกคน10เสียงในห้องส่งได้1ชามนะคะ
บอกด้วยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไม่มีหมูอย่างเดียว
ใส่เนื้อด้วยเหรอ
ไม่ have เนื้อโอ้โหมากินต่อกินต่อกินต่อ จะกินกันจริงจังละ อยากกินอีกอ่ะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องลองเหลือเส้นสุดท้ายที่พวกเรายังไม่กินคือเส้นหมี่
ไม่ลองหมดแล้วตอนนี้คือลอง
หมี่ก็กินแล้วเหรอ
เราลองอุ้ยมันมีพริกไทยด้วยอ่ะเลิศ
เมื่อกี้กินเส้นเล็กไม่ใช่เหรอหรือว่าเส้นหมี่อยู่ทำที่บ้านแล้ว
นั่นไง
ที่เขาทำให้เมื่อกี้
เขาทำ เมื่อกี้เส้นหมี่ไม่ใช่หรอ <laughs> เส้นหมี่เส้นเล็ก มันคล้ายๆกันเกินไป
ไม่ขายเส้นหมี่คือเส้นแบบหมี่อ่ะ หมี่แบบหมี่เล็กจิ๋ว
ไม่แต่นี่คือบะหมี่ไง
นี่คือบะหมี่แต่เส้นเล็กอะมันจะหนา
ใครที่ติดตามเทียนใน Twitter ก็จะรู้มันเป็นเรื่องเป็นราว
มาขอทวนโปรโมชั่นก่อนทุกคนก๋วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะบะหมี่และก๋วยเตี๋ยวนี่คือของใหม่ล่าสุดในหัวไงที่เราไม่คิดว่าก๋วยเตี๋ยวมันจะกึ่งสำเร็จรูปทำที่บ้านได้ทุกคน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเลอรสนะคะมีทั้งหมด4เส้นทุกคนเส้นวุ้นเส้นคริสตัลเส้นหมี่
เส้นบะหมี่
เส้นเล็กแล้วก็บะหมี่ที่ import มาจากญี่ปุ่นนะคะ
รส
ในราคาทั้งเซต10แถม1แค่350 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะคะ add ไลน์จิ้มที่ไลน์ add เลย pin อยู่นะคะ @เลอรสอินเตอร์ฟู้ดเติม S นะคะ
อร่อยไหม ขอรีวิวหน่อย
อ
อร่อยไหม
ร่อย
การันตี
รีวิวจากห้องส่ง
อย่า ลืมสั่งกันด้วยนะ สั่งกันแล้วเห็นไหม อร่อยอันอร่อยจริงๆด้วย
อร่อยจริง
ใช่
ใครสั่งแล้วคอมเมนต์หน่อยเนี่ยขอดูซิ
อย่าลืม inbox มาด้วยนะคะแล้วก็มารีวิวด้วยในด้อมของเทียกับพิมพ์ด้วยนะคะว่ามันเป็นไงบ้าง
ขอดู feedback ขอดู feedback
อยากกินอีกแต่ก็ไม่ควรนะแต่ว่ามันอร่อย
วันนี้เป็นวัน
วันที่ปีนครั้งแรกได้สูงกว่าที่คิด
All New Honda WRV Drive My Day.
มารีวิวด้วยในโลกของเทีย
F แล้วค่ะ ฮิฮิ F แล้ว20ห่อ
วู้
F 100ห่อ ห้องส่ง F แล้ว100ห่อนะทุกคน แต่พิมพ์เพิ่งเข้าไลฟ์มา ยังไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เลยมาดูคอมเมนต์ย้อนหลังไม่ได้ใช่ปะ F แล้ว สั่งแล้วค่ะทุกคนสั่งแล้วอย่าลืมนะ พอสั่งเสร็จแล้วนะ ทุกคนเปลี่ยนชื่อ IG เลยขึ้นด้วยเชฟ
มารีวิว
เดี๋ยวพิมจะไปเปลี่ยนชื่อ IG ตัวเองว่าเชฟพิมจิราหนึ่ง มั่นอกมั่นหน้ามั่นใจทำก๋วยเตี๋ยวเองที่บ้านได้แล้วเรียกตัวเองว่าเชฟแล้วนะคะ ง่ายมากทุกคนเด็กหอนะคะ F เลยทำง่ายมากทำที่หอได้ ทำได้ทุกที่สั่งเลยนะคะ มีคน F 101แล้ว เดี๋ยวเราจะ อะไรนะ น้ำหมดแล้ว นั่นแหละค่ะ ก็อย่าลืมนะทุกคนฝากเลอรสนะคะก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเพราะว่านี่คือสิ่งแปลกใหม่มาก ปกติไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปมาก่อน
ไม่เคยครั้งแรกเลย
นี่คือครั้งแรก นี่คือครั้งแรกที่กินนะคะแล้วก็แบบ
เราบอกเลยว่าไม่แพ้ร้านนะคะ
ทำง่ายมาก
จริง
นี่เอาจริงนะเลอรสคือช่วยชีวิตพิมพ์มาก เพราะว่าพิมพ์ทำกับข้าวไม่เป็น แล้วรอบเนี้ยพิมพ์ทำรอด อร่อยไหมที่เราทำ
ๆอร่อยมากแล้วมาทำง่ายมากจริงๆมันครบทุกอย่างเลย
เห็นไหมคะทุกคนเราก็สามารถไปบอกเพื่อนบอกพ่อแม่บอกผอชอบอกแฟนได้แล้วว่าแบบเฮ้ยเราทำกับข้าวเป็นนะเธอเราทำก๋วยเตี๋ยวให้กินปะแล้วเราก็แอบทำในครัวนะ
ใช่ สามารถอวดได้
อย่าให้เขารู้นะว่ามันเป็นซองแบบนี้เข้าใจปะนะคะ10แถม1 350 บาทเท่านั้นทั้งหมด4 เส้น
แค่ไลฟ์นี้เท่านั้นครับผม
แอบเชียร์วุ้นเส้นคริสตัลเพราะว่าใครที่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ อันนี้คือผอมสุด แล้วใครนะคะที่แบบว่ารู้สึกตึงเครียดกับเส้นเล็กนะคะ ที่สั่งมากี่ทีก็เป็นก้อนนะคะ ก็สั่งไปเลยก๋วยเตี๋ยวเลอรสเส้นเล็กนะคะ กินที่บ้านนะคะ ยังไงก็ไม่เป็นก้อนเพราะเราทำเสร็จแล้วเราได้กินเลย อร่อยมีความสุข happy
พุงออกแล้วอ่ะ
ยืนได้ไหม
<laughs> ไม่อยาก